แล้วก็ ปวดหัวแล้วก็เจ็บคอแล้วก็ตรงนี้ข้างหลัง
ตัวเธอเองเนี่ยปวดหัว
ปวดหัวเจ็บบ่าไหล่ครับ
ค่ะ
เจ็บบ่าเจ็บไหล่
แล้ว ก็หายใจแน่นค่ะ
หายใจแน่นครับติดขัด
หายใจแน่น
หายใจไม่ค่อยออกค่ะ
เหมือนในนี้เขียนว่าเหมือนโดนคุณไสยเหรอ
แล้วก็ เจ็บทั้งตัว ก็ ไม่ทราบค่ะแต่แท้งลูกไป2 คนค่ะ
เคยแท้งสองไหมครับเคยแท้งไปสองครับแท้ง
แท้งลูกไปสอง
ค่ะ
เองใช่ไหม
ค่ะแท้งเองค่ะ
ทำแท้งสองคน
หลุดเอง <coughs> หลุดใช่ไหม
อืม ค่ะ2 คนค่ะ
หลุดไปสองคนครับหลุด
อ๋อหลุด
ลูกเอง
หลุดเลยเหรอ
ลูกเองค่ะ
หลุดเองครับสองคน
เองครับ
อืม
ไม่ได้ทำแท้งใช่ไหม
ไม่ได้ทำแท้งค่ะ
ไม่ได้ทำครับหลุดครับ
อ่า
อิงหัวแซ่หวัง
ค่ะ
มีเด็กหลุดสองคน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ปวดตัวปวด หัว เหมือนโดนคุณไสยอย่า
ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าผีตัวเอง
อันนี้เฉพาะตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
มีเด็กสองคน
ค่ะ
ส่งผลให้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมท่านเทวดา
ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
งั้น เธอรู้สึกตัวว่าเหมือนโดนคุณไสยเหรอ
ก็ค่ะมันใส่ร้อนๆค่ะ
มันร้อนๆมันวูบวาบตามตัว
แล้วก็ แล้วก็วิ่งวิ่งตามตัว
มันมีการวิ่งอยู่ในตัวด้วย
ค่ะ
เอาน้ำมนต์หน่อยนะ
เอาเลยครับ หมดเลยครับหมดเลย นงนุช ไม่เป็นไรเอาเท่าไหร่ครับท่านครับไม่เป็นไร เก็บไว้เลยครับ รู้สึกไง
รู้สึกว่ามึงชาหัวที่หัวค่ะที่ข้างหลัง
มึน ที่หัวครับ
แล้วก็ใจสั่นค่ะ
ใจสั่นครับมึนหัวใจสั่นครับ
ท่านเทวดามีผีอะไรอยู่ในตัวหรือเปล่า
มันอย่างนี้นะท่านเอ๋ย จะย้อนเลยนั่นแหละหนา ข้าเห็นเป็นเช่นนี้ค่ะ อันลูกสาวหนาใช่ไหมท่านแล
ด้วย
นี่แหละอดีตแต่ก่อนท่าน ทำไมหนอลูกสาวนั้นเป็นเช่นนี้ ทำไมหนอครอบครัวถึงเจอวิบากกรรมอย่างนี้ ด้วยตัวทีนั่นแหละหนา ทำไมถึงมีผีอยู่ในตัวคา อันลูกสาวหนาเป็นหมอผีทำของไง
โอ้โห
ลูกสาวเธอเป็นหมอผีแล้วพ่อแม่เป็นคนเกี่ยวข้องในนั้นหรือ
อ๋อ
เป็นลูกน้องร่วมด้วยช่วยกันแหละ
อ๋
อ๋อ
เป็นคู่แท้คู่คิดกันแหละหนาเป็นผู้ช่วยวางแผนกันแหละครา
อ อ๋อ
นั่นแหละหนาแม่มีอาการไง
อ๋อ
อันผีนั้นย้อนคืนมาแล้วสิท่าน มาอยู่ตัวด้วยกันนั่นแหละหนา ผีไม่ไปที่ไหนได้หรอกครา จะย้อนมาหาตัวคนทำเลย
คือพูดง่ายลูกเธอเป็น ลูกเธอเป็นหมอใหญ่ เธอกับสามีเป็นบริวารซ้ายขวา
อ๋อ
แล้วเนี่ยเที่ยวทำผี
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนอื่นเขาถูกผีเข้าผีออกใช้ผีที่ตายไป เรียกว่าไม่ได้อยากจะทำแต่บังคับบัญชาเขาใช้เสร็จใช้ทำไปทำมาผีก็เลยติดตัวในที่สุดก็จึงกลายเป็นวิบากกรรมผูกพันกันผีที่เคยทำไว้เข้าไปสิงในตัวเธอตัวลูกเธอแล้วก็ทำให้ครอบครัวเธอติดขัดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เห็นได้เลยชัดเลยหนา ทำไมลูกเหมือนผีบ้าครา นั่นแหละหนาเอาของใส่คนแล เขาเป็นบ้าบอคอใบ้นั่นแหละท่าน ทำให้กรรมนั่นหนอส่งผลถึงตัวแล
ทำอย่างไรได้บ้างในชาตินี้
คงยากแหละท่านเอ๋ย คงยากแหละหนอ แต่มีทางออกพอ แต่ไม่หายหนอขอบอกเอ๋ย เอาบุญกุศลอย่างเดียวท่าน ครอบครัวนั้นต้องบวชรักษาศีลหนา ต้องไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ต้องสวดมนต์ภาวนาจนตายแล
ทั้งสามีเธอด้วย
ค่ะ
ตัวเธอด้วยลูกเธอด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต้องพากันรักษาศีลภาวนาอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าปัญหามันตกอยู่กับเธอสามคน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวแล้วจะขอขมาลาโทษอะไรกับบรรดาดวงวิญญาณได้บ้างหรือเปล่า
มันมากมายสิท่านเอ๋ย จะขอเลยยังไงหนา จะหมดหรือเปล่าล่ะคะ นั่นแหละหนาจนตายนั่นแหละเอ๋ย
เพราะว่าถ้าเป็นหมอผีก็ไม่มีผีตัวเดียวแน่นอนต้องมีผีมากมายมหาศาล
ถึงไม่หายขาดไงท่าน
ค่ะ
ถึงมีไปตัวนั้นมาหนอ สลับไปสลับมาไม่มีวันหยุดพอ นี่แหละหนอจนตายแหละท่านเอ๋ย
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรขอให้มันเบาบางลง
อ๋อ บางทีก็รู้สึกว่ามันออกไปแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่เออก็มี
มีออกออก
เออ
เฉพาะตัวเธอ
เข้าเข้า
เออ
เนี่ยนะ
ค่ะ
ออกไปเดี๋ยวเข้ามาใหม่มันก็เหมือนไอ้เหมยนั่นแหละออกไปเดี๋ยวก็เข้ามาใหม่ออกไปเดี๋ยวเข้ามาใหม่
ค่ะ ค่ะ เออ เวลา สมมติว่าวันนี้ออกไปใช่ไหมพรุ่งนี้ประมาณตี 5มันก็เข้ามาอีกอย่างเงี้ยเออ
เข้า
เออ
อ้าวอย่างนี้แหละลูกเธอก็เหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวก็ดีแล้วเดี๋ยวผีตัวใหม่ก็เข้ามาอีกก็ข้างอีกใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วผีลูกเธอมันผีแรงด้วยนี่
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ผีอาละวาดอ่ะ
มันแรงมากเลยค่ะ
เป็นว่าเป็นกรรมในอดีตชาติที่ทำมา
ค่ะ
ก็ขอชดใช้ไปชาตินี้ให้มันเบาบางลงให้มันหมดลงตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ทำตลอดชีวิต
ใช่แล้วนั่นแหละหนอ
ค่ะ
อ้าวแล้วต้อง
ปัจจุบันนี้ก็
ถวายอะไรบ้างหรือเปล่าปล่อยสัตว์อะไรบ้างไหม
ก็ควรปล่อยแหละท่านเอ๋ย ชุดขาวเลย3ชุดนั่นแหละหนอ ปล่อยสัตว์ให้มากนั่นแหละพอ ให้ได้เป็นร้อยตัวหนอนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคนนะครอบครัวเธอเพราะเธอกับลูกเธอเป็นอะไรเป็นกวนเดียวกันเป็นหมอผีด้วยกันเป็นสมุนตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยสัตว์สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน3ชุดแหละท่านเอ๋ย
สามชุดอ้าว
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ตามนี้ ก็บวชคือพูดง่ายบำเพ็ญไปทั้งชีวิตนี่แหละอย่าไปไหนเลยไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว จบปัญหาของเธอ
ค่ะ
เพราะอดีตเป็นหมอผีทั้งครอบครัว
ค่ะ
<laughs> อ้าวรายต่อไป
ค่ะ ค่ะ